สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะสอนวิธีการสร้างเนื้อหาหรือว่าสร้าง อาติเคิ้ล นั่นเองนะคะ อันดับแรกให้มาที่ในส่วนของหลังบ้านนะคะ คลิกที่เนื้อหา เนื้อหา แล้วก็คลิกที่คำว่าเพิ่มเนื้อหาใหม่ เวลาที่เรามาที่หน้าของเนื้อหานะคะ อันดับแรกเลยเนี่ย เนื้อหาทุกเนื้อหาจะต้องมีชื่อนะคะ เราก็ตั้งชื่อเนื้อหา ในที่นี้เราจะตั้งชื่อเนื้อหาว่าเกี่ยวกับเรานะคะ เกี่ยวกับเรา The D Shop ส่วนตัว alias ตรงนี้นะคะ เราก็จะพิมพ์เป็นภาษาไทย about us นะคะ รายละเอียดตรงนี้นะคะ เราก็จะทำการพิมพ์ข้อความตัวอย่างลงไปนะคะ ซึ่งปกติแล้วหน้าเนื้อหาเกี่ยวกับเราอะค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของการบรรยายข้อมูลต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นเราคือใครนะคะ เรามีสินค้าและบริการอะไรนะคะ เรามีจุดดีจุดเด่นยังไงนะคะ ก็คือพยายามเขียนบรรยายให้ลูกค้ารู้จักเรา แล้วก็เกิดความเชื่อถือเรามากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเนื้อหาที่ใส่ลงไป ทีนี้ทางด้านขวามือนะคะ สถานะก็ให้เลือกเป็นเผยแพร่ หมวดหมู่ตรงนี้นะคะ ก็ให้เลือกเป็นหมวดหมู่ที่เราเคยสร้างเอาไว้ อันนี้เราเคยสร้างหมวดหมู่ชื่อร้านของเราเอาไว้นะคะ เราเคยสร้างหมวดหมู่ว่า The D Shop นะคะ ปกติแล้วเนื้อหาทุกๆเนื้อหาเนี่ยมันจะต้องมีหมวดหมู่เก็บเอาไว้เสมอนะคะ แต่เบื้องต้นเวลาที่คุณทำเว็บด้วย Joomla เนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ติดตั้งข้อมูลตัวอย่าง คุณก็จะได้หมวดหมู่ขึ้นมาหนึ่งหมวดหมู่ที่ชื่อว่า Uncategory นะคะ เวลาที่คุณสร้างเนื้อหาเข้าไปเนี่ย มันก็จะต้องไปเก็บในหมวดหมู่ที่ชื่อ Uncategory นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้มีการสร้างหมวดหมู่เอาไว้ เราก็สามารถที่จะทำการเลือกเปลี่ยนเป็นหมวดหมู่ที่เราเคยสร้างเอาไว้ได้เลยนะคะทำไมจะต้องมีการสร้างหมวดหมู่นะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัย จะบอกว่าโครงสร้างอะค่ะ มันเป็นที่ตัวโครงสร้างของระบบ Joomla ค่ะ คือก่อนที่จะมีเนื้อหาเนี่ย ก็ควรที่จะต้องมีหมวดหมู่สำหรับเก็บก่อน เดี๋ยวมันจะมีผลเวลาที่มันจะดึงขึ้นไปแสดงผลนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องไปสงสัยนะคะ ก็อาจจะสร้างหมวดหมู่ก่อนนะคะ หรือถ้าเกิดไม่สร้างหมวดหมู่คุณก็จะได้ใช้หมวดหมู่ที่ชื่อว่า Uncategory ไปแค่นั้นเอง ก็ไม่มีอะไรนะคะส่วนในเรื่องของวิธีการสร้างหมวดหมู่นะคะ ก่อนหน้านี้เราได้ทำคลิปวิดีโอเนี่ยบอกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวที่คำอธิบายด้านล่างอะค่ะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ของคลิปวิดีโอสำหรับการสร้างหมวดหมู่ไปให้ละกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยหลังจากที่เราสร้างเนื้อหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการบันทึก ซึ่งเวลาที่เราทำการบันทึกนะคะ ก็จะเป็นการบันทึกในส่วนที่เราได้ทำการ ปรับแก้เข้าไปแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เบื้องต้นถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นบันทึกและปิดนะคะ เขาจะทำการบันทึกแล้วก็ปิดหน้านี้นะคะ ก็กลายเป็นหน้าที่โชว์เนื้อหารวมนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการที่จะกลับไปแก้ไขเนื้อหาที่เราได้สร้างเอาไว้ในที่นี้คือเนื้อหาที่ชื่อว่าเกี่ยวกับเราหรือ D-Shop เราก็แค่คลิกเข้าไปอะค่ะที่ชื่อเนื้อหา ระบบก็จะพามาที่หน้าของการแก้ไข นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ภาพเข้าไปละกันนะคะ กรณีที่เราใช้ตัว Editor ที่ชื่อว่า Tiny ตัว Tiny เนี่ยก็จะเป็นตัว Editor พื้นฐานเลยอะค่ะ ที่เวลาที่คุณติดตั้ง Joomla ไปเนี่ยเขาจะเซตค่าให้คุณใช้ตัว Editor หรือว่าตัวช่วยเขียนเนื้อหาที่ชื่อว่า Tiny ตัวนี้นะคะ จะเห็นว่าเครื่องมือแบบนี้ ซึ่งตัวช่วยเขียนเนื้อหานะคะ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยปรับแต่งข้อความ เช่น ปรับข้อความให้เป็นตัวหนาตัวเอียง ปรับขนาด นะคะ ประมาณนี้ หรือว่าเราจะทำการแทรกภาพเข้าไป ก็ใช้ตัว Editor หรือว่าตัวช่วยเขียนเนื้อหาพวกนี้เหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวเราจะทำการใส่ภาพเข้าไปในเนื้อหานี้ให้ดูนะคะ ถ้าคุณต้องการจะใส่ภาพเข้าไปที่ตำแหน่งไหน คลิกเมาส์เคอร์เซอร์เข้าไปที่ตรงนั้นหนึ่งครั้ง ในที่นี้เราบอกว่าถ้าเราต้องการที่จะใส่รูปภาพเข้าไปที่ในส่วนของ ส่วนแรกสุดก็คือส่วนข้างหน้าของ ตัวอักษรรูปตัวตัวอักษรตัว L ตรงนี้แล้วก็คลิกเมาส์ลงไปหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกที่ไอคอนใส่รูปภาพ ปกติภาพที่จะใส่เข้าไปได้อะค่ะ มันจะต้อง คุณจะต้องอัปโหลดเข้าไปในกล่องรูปภาพตรงนี้ก่อน นะคะ วิธีการอัปโหลดนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่าง คลิกปุ่มเลือกไฟล์ แล้วก็ทำการเลือกไฟล์ภาพของเรา แล้วก็อัปโหลด อันนี้ก็จะเป็นการอัปโหลดรูปภาพเข้าไปในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเรียกใช้ ก็คลิกที่รูปภาพที่ต้องการ สังเกตนะคะ เวลาเราคลิกที่รูปภาพเนี่ย ยู อาร์ แอล ตรงนี้มันต้องขึ้นนะ เสร็จเรียบร้อยเราก็เพิ่มในเนื้อหา เนี่ยค่ะ เราก็จะได้รูปภาพใส่เข้ามาเรียบร้อยละ เวลาใส่รูปภาพนะคะ ถ้ารูปภาพมันใหญ่ไปเราสามารถปรับขนาดได้โดยเอาเมาส์วางตรงมุมทะแยงอะค่ะ แล้วก็ย่อหรือขยายมัน อันนี้เราต้องการจะย่อใช่ไหมคะ ก็ย่อลงมา สังเกตว่าเวลาที่ย่อเนี่ยเราจะคลิกเมาส์ทางด้านซ้ายค้างนะคะ มันจะมีตัวเลขบอก เห็นไหมคะ ในตัวนี้มันตัวเลขมันจะบอก สามร้อยยี่สิบสาม คูณ สองร้อยห้าสิบแปด ตัวเลขตัวนี้หมายความว่า สามร้อยยี่สิบสาม คือความกว้างของรูปภาพที่เราปรับขนาด ตัวเลขข้างหลัง สองร้อยห้าสิบแปด คือตัวเลขของความสูงนะคะ ก็เวลาที่เราปรับขนาดเนี่ย มันก็จะโชว์แหละว่าความกว้างความสูงของภาพของเราตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วก็ เอาเมาส์ อ่าก็เอามือออกจากเมาส์ทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็กดปุ่ม Enter ที่ตำแหน่งที่ว่างตรงไหนก็ได้ ก็จะได้ภาพแบบนี้นะคะ ทีนี้เบื้องต้นถ้าเราบอกว่าเราต้องการจะให้รูปภาพเนี่ยมันอยู่ทางด้านซ้ายมือและข้อความเนี่ยมันไปอยู่ทางด้านขวามือของรูปภาพ คลิกเข้าไปที่รูปภาพหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็คลิกที่ไอคอนอันนี้ค่ะ แล้วก็คลิกที่ขั้นสูง กำหนดขนาดความกว้าง ห้า ห้า แล้วก็ตกลง แล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้ค่ะ จัดชิดซ้าย เนี่ยค่ะ รูปภาพก็จะได้ทำการจัดชิดซ้าย แล้วก็มีระยะห่างระหว่างรูปภาพกับข้อความประมาณ ห้า พิกเซล เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการจัดรูปแบบแบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าอยากย้ายรูปภาพไปอยู่ทางด้านขวามือ แล้วข้อความอยู่ทางด้านซ้าย เราก็คลิกที่การจัด รูปแบบเป็นชิดทางด้านขวา เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณแบบนี้ อ่า ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ตัวเนื้อหาของเราเนี่ยมัน มีผลกับในเรื่องของ เอส อี โอ มากขึ้นนะคะ ที่แถบตัวเลือกการเผยแพร่ตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง ก็จะมีในส่วนของรายละเอียด รายละเอียดตรงนี้ก็เขียนเป็นคำสรุปสั้นๆว่าเนื้อหานี้เกี่ยวกับอะไร นะคะ แล้วก็คำสำคัญก็เป็นคำ keyword ซึ่งเกี่ยวกับเนื้อหานี้เหมือนกันนะคะ ก็ใส่คำ keyword เข้าไปนะคะ ซึ่งคำ keyword เนี่ยมันมีผลกับเวลาที่คนเข้าไปที่เว็บไซต์ Search Engine เช่นเว็บไซต์ Google ถ้าเขาพิมพ์ keyword ตรงกับที่เรามีอะค่ะ โอกาสที่ Google เขาจะดึงเว็บไซต์ของเราขึ้นไปเนี่ย ให้กับคนคนนั้นเห็นมันก็จะสูงตามไปด้วยนะคะ ในส่วนของเว็บไซต์ Joomla เนี่ยเขาก็ทำระบบรองรับ เอส อี โอ เบื้องต้นเอาไว้แล้วนะคะ ก็ในส่วนของรายละเอียดและคำสำคัญตรงนี้ค่ะ ก็ให้กรอกลงไปนะคะ ส่วนคำสำคัญตรงนี้นะคะ คุณสามารถ กรอกคำสำคัญหรือคำ keyword เนี่ย ใส่ลงไปหลายๆคำได้ หนึ่งคำคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคลิกกลับมาที่แท็บเนื้อหา แล้วก็ทำการ บันทึกและปิด หลังจากที่เราบันทึกและปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะให้เนื้อหาเกี่ยวกับเราเนี่ยมันขึ้นมาแสดงผลที่หน้าเว็บไซต์นะคะ ณ ตอนนี้เรายังไม่ได้ดึงเนื้อหาเกี่ยวกับเราขึ้นมาแสดงผลที่หน้าเว็บไซต์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการดึงมันขึ้นมาผ่านทางเมนูไอเทมนะคะ เราจะต้องมีเมนูไอเทมเกี่ยวกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังไม่มี อ่า เมนูไอเทมนะคะ ก็คือตัวเนี้ย แต่ละอันเนี่ยจะเรียกมันว่าเมนูไอเทมนะคะ ซึ่งเมนูไอเทมเนี่ยมันจะถูกเก็บอยู่ในกลุ่มของเมนูนะคะ ตอนนี้ที่ตำแหน่งด้านบนตรงนี้ค่ะ มันเป็นกลุ่มเมนูที่ชื่อว่า Top เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการสร้างเมนูไอเทมเพิ่มเข้าไปในกลุ่มเมนูที่ชื่อว่า Top คุณก็จะต้องไปที่หลังบ้าน อ่ะ เดี๋ยวเราไปที่หลังบ้านกัน คลิกที่เมนูนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างมองหากลุ่มเมนูที่ชื่อว่า Top แล้วก็คลิกที่เพิ่มเมนูใหม่ ตรงนี้จะเป็นชื่อของเมนูไอเทมนะคะ ถ้าเราพิมพ์ชื่ออะไรลงไป มันก็จะไปแสดงผลที่หน้าเว็บไซต์เป็นชื่อนั้น ในที่นี้ให้เราพิมพ์เป็นคำว่าเกี่ยวกับเรา ตัว alias ก็เหมือนกันนะคะ ก็พิมพ์เป็น about us ชนิดของเมนูไอเทมนะคะ ก็คลิกเลือก ในที่นี้ก็เลือกเป็นชนิดของเมนูเป็นเนื้อหา และในชนิดของเนื้อหาก็จะแตกย่อยออกเป็นหลายๆชนิดนะคะ ในที่นี้ให้เลือกเป็นเนื้อหาเดียว แล้วก็ให้เลือกเนื้อหานะคะ อันนี้ก็กดปุ่มเลือก ก็เลือกเป็นมองหาเนื้อหาเกี่ยวกับเราอะค่ะ ในที่นี้ แล้วก็กดปุ่มบันทึกและปิด เราก็จะได้เมนูไอเทมที่เกี่ยวกับเราเนี่ยเพิ่มเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้กลับไปดูที่หน้าเว็บไซต์นะคะ refresh หนึ่งครั้ง เราก็จะได้เมนูไอเทมเกี่ยวกับเรา ถ้าเราคลิกไปที่เมนูไอเทมเกี่ยวกับเรา ระบบจะต้องพาเราไปที่หน้าเพจเนื้อหาเกี่ยวกับเรานะคะ แบบนี้นะคะ ตัวเว็บไซต์ที่ทำด้วย Joomla ค่ะ หนึ่งเนื้อหาเนี่ยจะเทียบได้กับหนึ่งหน้าเพจนั่นเองนะคะ เวลาที่คุณต้องการที่จะมีกี่เพจก็แล้วแต่คุณก็ต้องไปสร้างเนื้อหานั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรานะคะ ก็แสดงเป็นหน้าเพจหนึ่งหน้าเพจนะคะ